สาธุ
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ คุณอย่างนะคุณปุ้ย500นะครับ ผมโอนให้แล้ว โอนต่อให้
ปัจจัย
แล้วก็
ใจญี่ปุ่นแล้ว
คุณแม่ทรัพย์อีก500นะครับโอนมาเมื่อเช้านี้ แม่ก็ได้โอนมาให้พระอาจารย์แล้ว แล้วก็คุณแม่ทรัพย์อีก500นะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้นำมาถวายให้กับ
ที่ได้อานิสงส์และปูตาปูหยาง ได้กล่าวคำถวายตั้งนะโมสามจบพร้อมกับสังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมกับจตุปัจจัย
พร้อมกับจตุปัจจัย
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
พร้อมกับจตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมและนายเวร
เจ้ากรรมและนายเวร
ค่อยมารับส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญกุศล
กับข้าพเจ้าในวันนี้
ข้าพเจ้าในวันนี้
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุที่ได้มากก็ เอาไปสร้าง คือตอนนี้กำลังสร้างพญานาค ทำพญานาคสององค์หน้าประตูโค้ง เป็นพญานาคสององค์ ซึ่งทำเป็นเศียรเดียว เศียรเดียวสององค์ หน้าประตูโค้ง คือก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งไกลนะ แก่งความประสงค์มาเรื่องเกศพญานาคเกศละ10 บาท
เกศละ10 บาท
เกศละ10 บาท
เกศละ10 บาท ใส่ทั้งหมดก็ประมาณ2,700
2,707
2,700
2,700 2,707
7
เอ้าเป็นปริศนาบอกพี่น้อง
<laughs> จาก
ครับ
เกศพญานาค
เกศพญานาค
2,700
เกศละเท่าไหร่ก็ครับ
เกศละบาทที่เกศละ10
เกศละ10 บาท
เกศละ10 บาท
2,700 2,700
2,700
เพื่อติดเกศพญานาคด้านหน้าประตูโค้ง
ปูบอกบุญเด้อพี่น้องบอกบุญ
บอกบุญญาติโยม
ครับผม
ผู้ใดมีความประสงค์ก็คือ ฝากเลขบัญชี
ขอหมายเลขบัญชีนะครับ
ที่ผ่านมา ได้ปลาทูไปถวายไปให้แม่สี่เข่ง
ปริศนา ของงวดวันที่1 กันยายน 2565บ่ครับ เป็นจังได๋นะครับผมอาจารย์
ได้ปลาทูไปให้แม่สี่เข่ง วันแม่ปริศนาวันแม่ ที่ผ่านมาได้ปลาทูไปให้แม่สี่เข่ง ตีเอาเอง
วันแม่ก็เป็นวันแม่ที่ผ่านมากับวันแม่วันที่ 12
แต่บ่รู้คือกันอันนั้นไปตีเอาเอง
เนาะ แต่ว่าปลาทูนี่ก็ตีตัวไหนเนาะนะครับ
ปลาทูสี่เข่ง
จักเข่ง ปลาทูสี่เข่ง
ปลากับแปด
ปลาน้ำแปด อ่ะสำนันเด้อ
ทูกับสอง
ทูภาษาฝรั่งสอง
สอง
ครับพี่น้องเฮา
สี่เข่ง ปลาทูไปฝากแม่
ตัวไหน
ปลาทูไปฝากแม่สี่เข่ง
ครับ
ปลากับ
ปลาก็แปด
น้ำปลาน้ำเจ็ดน้ำแปด นะครับปลาน้ำเจ็ดน้ำแปด
อันนี้เขาตีเด้อนี่
ทูนี่ก็สอง
ทู
บ่รู้คือกันอันนั้นนะ
ทูภาษาอังกฤษ
นะเลิกแล้ว
วันทูเนี่ยตีเป็นสองเลยทู
ปลาทูสี่เข่งไหมครับ
สี่เข่ง ปลากับแปด เจ็ดแปด
ตัวเลยเนาะปฏิเนาะ
ปลามีเจ็ดเด้
ฮะ
ปลามีเจ็ด
ปลามีเจ็ด
ก็ต้องเจ็ดแปดปลานี่ก็แปด ทูนี่ภาษาอังกฤษ
โน่
แปลแล้วเป็นสองไทย <laughs> ปลาทู
นะครับ
ครับผม
ได้เท่าใด
อั
ได้สองตาว่าติ
นเก่านะครับปริศนาอันเก่า
ฮะ
ผู้หญิงหกคนเนาะ
ผู้หญิงหกคนไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดในกระตาไปสี่หน่วย
ไปเก็บเห็ดได้เห็ดมาสองกระตา
เลยมันเห็ดมาสองกระตา
มันก็ได้42
มันก็ได้42มันก็ถึงแล้วเนาะ
วันนี้ฟันเห็นปลา
วันนี้
ฟันเห็นปลาทู่
วันแม่ที่ผ่านมาวันแม่ที่ผ่านมา
วันแม่ต้องฟังให้เข้าใจเด้อ
วันแม่ที่ผ่านมา ได้ปลาทูไปให้แม่สี่เข่ง
พี่น้องแปลเด้อครับผมนะครับสำหรับใดนะครับที่ ผู้คนที่เข้าใจในด้านการแปลเนาะนะครับแม่นก็
ครับ
ผู้ที่สิว่าสิแปลจะได้ครับแต่ก็ถือว่าแปลแบบคมๆตรงๆโตๆให้พี่น้องเข้าไปก่อนนะครับหรือท่านใดที่
วันที่1วันที่31
โอ31
นี่มีแค่นี้
บาปพุทธ
ฝันเห็นปลาทูมีแค่นี้
ครับผม
แล้วก็วันที่1เปิดสายชาติสายยันครูบาอาจารย์ เพชรบุรีเปิดพระนานาคราชให้สร้าง ว่าบวงสรวงบอกเก้าวันที่1ต้องสร้าง
พี่น้องก็รอติดตามเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางของปู317หรืออช้าง317นะครับท่านผู้ชมนะครับกจ้างที่ปูได้บอกไปนะครับเนาะปริศนาความฝันนะครับในงวดวันที่1กันยายนนี้นะครับผมนะครับปูบอกว่าวันแม่เนาะ
เอาให้อาจารย์เราบอกให้ฟังอีกทีนึงครับ
ปริศนา คือ วันแม่ที่ผ่านมา วันแม่ที่ผ่านมาได้ประตูไปให้แม่ที่เข่ง เท่านั้น
แค่นี้บ่ครับอาจารย์
มึงยังหลาย
ปลาทูให้แม่สี่เข่ง
วันแม่ที่ผ่านมา ได้ปลาทูไปฝากแม่สี่เข่ง
อันนี้ทำนายฝันทำนายฝันนี่
ครับ
เอา
เอา วันแม่ที่ผ่านมา ได้ปลาทูสี่เข่ง ไปฝากแม่
ตีออกมา
ปลาทูเป็นศูนย์ น้ำเป็ด
ปลาก็นับแปด
ปลากับแปด
นับแปดนับเจ็ดแต่ให้พี่น้องไปเตียวเองที่หนึ่งแต่เขาตีบ่ถึกก็ให้เพิ่น ไปรอวันที่31อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไป เนาะ
อันนี้เอาซ้ำนี่เดี๋ยวก่อนเขาตีให้ได้ซ้ำนี่
เอาก็ วันนี้ก็ตีให้ได้แค่นี้ก่อนนะครับ412กับ840นะครับตามนี้อาจารย์เราก็ยิ้มปุย
ยิ้มปุยปุย
เราบ่บอก นะว่า
ดีเลยเด้อพี่น้องนะครับ
โศกไปโศกมัน
แคปหน้าจอแคปเด้อครับผมแอดมินก็ขออนุญาตนะครับในการจะแปลความฝันในตัวนี้นะครับผมนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่แปลความฝันของอ.ช้าง317นะครับผมได้จังใดแบบใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณาตามความฝันของอาจารย์เด้อนะครับแอดมินก็จับให้แปลให้นะครับ412ก็คือว่า4เข่งวันแม่กับวันที่12
ครับ ครับ
แม่
ครับ
นะครับผมส่วนป๋าน้ำ
ปลาน้ำแปด
ครับ
8 40มาจากไหนของผม
สี่เข่งได้ครับ
ศูนย์
4เข่ง
สี่เข่ง
เข่งก็เป็นศูนย์
โอ้
เข่งเป็น
นะครับ
เข่งก็เป็นศูนย์อ่ะกลมๆคือเข่ง
ศูนย์ เข่งวงกลมแม่น
ครับ
จัดไปจุดนี้ครับหรือท่านผู้ชมเห็นต่างจะใดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อว่าเป็นตัวใดแบบใดนะครับตามที่พี่น้อง FC ของเราลองแปลเมืองนะครับสำหรับงวดก่อนนะครับปูนะครับแปลปริศนาเนาะ
ครับ
4 2 ตรงๆนะครับตามความหลังของที่ปูใดเบา
42 ตรงตรง
ปริศนาธรรมให้ฟังนะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้ก็จังใดก็ยังคงเป็นแนวทางแล้วก็ยังคงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็จังที่ปูเราได้บอกบุญเด้อนะครับว่าชุดแรกที่เราผ่านได้ยินมานะครับผมนะครับปูบอกว่าปูอยากจะอนุโมทนานะครับสาธุกับเพจทั้งช่องสู่ช่องนะครับในการบอกบุญนะครับในการที่จะ
ครับ
ขอนะครับขอให้พี่น้องเฮาสนับสนุนบูรณะซ่อมแซมโดยการซอยเก็บ
สร้างพญานาค
สร้างพญานาคตอนนี้ยังขาดเจ็ดนะปูเนาะ
อ้าวขาดเจ็ด
นะครับ
จุดละ10 บาท
เจ็ดละ10 บาทนะครับผมใส่ทั้งหมดจากเจ็ดครับปู
2,700
2,700 2700เนี่ยบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น2,700เด้อ เพราะว่าเอิ่นน้ำพญานาคเอิ่นว่าเฮาโม่บุญเรื่องเจ็ดเนาะ
2,700
นาคสององค์
นาคสององค์
องค์ละเศียร
นาคสอง องค์ละเสียน
ตัวนี้ก็น่าพิจารณาเด้อนะครับ 227โอ้แต่ไปบ่ได้แล้วล่ะ27พี่น้องเฮานี่
27นี่แหละ ตันเขาหลอดเนี่ย
ตัน
ย่างสุดซอยก็
<laughs> ยางคือซอยกับ
ย่างสุดซอยก็หาบ่ได้มุดลงขี้ดินก็มุดยาก
หายากแล้ว หมดยากเอา
จังใดก็ผู้ใดหาได้ก็ลองมึงเด้อนะครับผมนะครับอันนี้ก็คือว่าปูเราบอกนะครับว่าบอกอันนี้น้ำเนาะโมบุญเนาะนะครับผมว่าจะบอกบุญว่าอยากสิสร้างพญานาคตอนนี้ขาดเจ็ดอยู่ทั้งหมดที่จะติดนะครับ
ครับ
2,700 อันนะครับ
2,700 2,700
ครับ 2,700
2,700
2,700เจ้าว่า
เป็นปริศนาแต่เนาะเอา
2,700 2,700
คัน72ยากหลายก็เอา70ซะเป็นหยังก็ยังมี0อยู่70อยู่บ่ล่ะ
แมน
เนาะพี่น้องนะครับผมจะได้กับพี่น้องก็ลองติดๆมึงเด้อนะครับผมนะครับทั้งช่องก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับอาจารย์ช้าง317นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางคือกันนะครับก็ ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมนะครับผมทางช่องและทีมงานเราสุขุสุทันนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่านะครับผม ปู่มีหยังสิฝากถึงญาติธรรมกัลยาณมิตรบ่ครับผมที่เพิ่นรับชมรับฟังอยู่ณตอนนี้ครับ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ในทางพุทธศาสนา อาตมามาเฮ็ดมาสร้างก็เพื่อให้ศาสนาให้รุ่งเรือง พญานาคเอ่ยบ่ว่าจะเป็นสายชาติครูบาอาจารย์ต่างๆมันก็สร้างวัดสร้างว่าก็ต้องอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันบ่ว่าจะสายมิตรสายญาติสายพี่น้อง ผู้ลางคนก็มีโศกมีหมานก็โอนเงินเข้ามาซอยก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนนั้นจงให้ประสบทุกข์และความยิ่ง ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา บ่มีหยังฝากไว้ก็มีแค่นั้นละขอบคุณขอบคุณสำหรับ FC แล้วก็บ่าวพ้องแล้วก็ช่องต่างๆมาถ่ายทำเพื่อให้ เป็นแนวทางเป็นสายทาน เพื่อให้มีญาติโยมเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเพื่อสร้างวัดเป็นวัดน้อยๆนะ วัดยังบ่มีพระที่มาอยู่เพราะว่าเป็นวัดมาโดนแล้วล่ะแต่ว่าบ่มีพระบ่มีปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามวัดว่าอารามก็ ยังเป็นวัดที่บ่มีศาลาอันที่ ใหญ่บ่เป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองเป็นวัดน้อยๆหมู่บ้านกับหมู่บ้านน้อยๆก็ฝากไว้แค่นั้นละขอขอบคุญขอบคุณทุกผู้ทุกคน
สาธุสาธุ
ครับผมสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
วันที่หนึ่งเปิดสายชานสายญาณครูบาอาจารย์
ครับ
พญานาคกันละที่เป็นเห็ดเป็นกลมประตู นาคเกี่ยวเสา
วันที่หนึ่งหลังรัฐบาลประกาศผลตัวนี้
มื
ดีบ่ดีอาจจะได้ต่องวดเลยเนาะ
ครับ
อประกาศผลเลยวันที่31ที่หนึ่ง วันที่31
วันที่ 31
อืม 30
ต้องบอกว่าวันที่ 31
เออสามสาม
วันที่ 31เป็นวันพุธเป็นวันบาปูตา
31
บะไว้
นะครับวันที่31
บะ
ละ
แต่มี
บาบูต
31
หัวหมูมีไก่มีผลหมากรากไม้
า
แต่วันที่ 30สิได้มาอยู่เพราะเราการ
ขึ้นคือเก่า
มา
จะได้จุดบั้งไฟ
แม่น
ครับ
ดีบ่ดีอาจจะได้มีการจุดธูปขอโศกขอพรในนั้นพร้อมเนาะ
กับมือนั่นและมือแปลปริศนาชัดเจนนะ
ครับวันที่ 31 อาจ วันที่31นี่คือเป็นมือเปิดปริศนาเลยครับ
อืม
ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับผมวันที่31นะครับก็คือเป็นการยืนยันนะครับปริศนานะครับผมจะขึ้นป้ายให้เลย
ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
นะครับจะขึ้นป้ายให้นะครับขึ้นป้ายปริศนา นะครับ พี่น้องรอติดตามกันครับเด้อนะครับคนไหนที่ยังแปลปริศนาบ่ออกตีบ่ออกนะครับรอวันที่31นะครับแอดจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ ปริศนาของ อาจารย์317นะครับเนาะเป็นว่าวันแม่ที่ผ่านมา ได้ปลาทู ไปฝากแม่ซีเข่งนั่นนะครับผมพี่น้อง ตีตัวใดแปลตัวใดก็ คอมเมนต์ไปใต้คลิปได้นะครับเนาะถ้าแปลบ่ออกรอวันที่31นะครับผมเดี๋ยวแอดจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้1ไลค์1แชร์ในการกดติดตามนะครับ
31 นี่คือ
เบอร์นี่นะเด้งขึ้น
ครับผม นะครับ FC ทุกท่านนะครับญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญนะครับผมก็ นะครับได้โอนมาก็โทรมาแจ้งกับ พระอาจารย์ได้เลยนะครับผมเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ 0625246611 นะครับอาจารย์ช้าง นะครับหมายเลขเบอร์โทรนะครับถ้าหากได้ร่วมทำบุญแล้วนะครับโทรมาบอกกับพระอาจารย์ได้นะครับหมายเลขเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผม นะครับหมายเลขบัญชีแอดก็จะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง